คุณเคยรู้สึกถึงความเงียบที่ดังสนั่นกว่าพายุไหม ความเงียบที่ไม่ได้มาจากรอบกาย แต่ดังก้องมาจากข้างใน มันคือความรู้สึกสงบนิ่งที่น่าหวาดหวั่นก่อนที่พายุลูกใหญ่จะมาถึง ในโลกของการเงินและการลงทุนก็มีความเงียบแบบนั้นเช่นกันครับ มันคือสัญญาณที่ส่งเสียงกระซิบมาจากอนาคต เตือนเราถึงฤดูหนาวทางเศรษฐกิจที่กำลังคืบคลานเข้ามา นักการเงินทั่วโลกเรียกเสียงกระซิบนี้ว่า InvertedYieldCurve แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าใจความไม่ปกตินี้ เราต้องรู้จักสภาวะปกติของมันเสียก่อน ลองจินตนาการถึงชีวิตดูสิครับ ถ้ามีคนมายืมเงินคุณ1เดือน กับอีกคนมายืม10ปี คุณจะคิดดอกเบี้ยใครมากกว่ากัน แน่นอนก็ต้องเป็นคนที่ยืม10ปีใช่ไหมครับ เพราะความเสี่ยงมันสูงกว่า เวลาที่ยาวนานขึ้น หมายถึงความไม่แน่นอนที่มากขึ้น เงินของคุณจมอยู่นานกว่า จะเอาไปทำอย่างอื่นก็ไม่ได้ นี่คือกฎธรรมชาติของการเงิน เวลานานขึ้น ผลตอบแทนต้องสูงขึ้น ในโลกของพันธบัตรก็เหมือนกันครับ พันธบัตรรัฐบาลระยะสั้น เช่น 2 ปี ควรจะให้ผลตอบแทนหรือที่เรียกว่า yield ต่ำกว่าพันธบัตรระยะยาว เช่น 10 ปี เมื่อเรานำผลตอบแทนของพันธบัตรทุกช่วงอายุมาพลอตเป็นกราฟ เราจะได้เส้นที่ค่อยๆ โค้งสูงขึ้นจากซ้ายไปขวา เหมือนเนินเขาที่ค่อยๆ ไต่ระดับขึ้นไปสู่อนาคต นี่คือภาพของเศรษฐกิจที่แข็งแรงเป็นปกติสุข เราเรียกมันว่า normal yield curve มันคือภาพสะท้อนของความเชื่อมั่น ความเชื่อที่ว่าอนาคตจะดีกว่าปัจจุบัน แต่แล้ววันหนึ่ง ภาพที่เคยเห็นกลับตาลปัตร เส้นกราฟที่เคยไต่ระดับขึ้นกลับหัวทิ่มลง ผลตอบแทนของพันธบัตรระยะสั้นกลับสูงกว่าผลตอบแทนของพันธบัตรระยะยาว มันเหมือนจักรวาลกำลังบอกเราว่า การฝากเงินไว้กับอนาคตอันใกล้ อันตรายกว่าการฝากเงินไว้กับอนาคตที่ไกลออกไป นี่คือสภาวะที่เรียกว่า InvertedYieldCurve มันคือความเงียบที่ดังสนั่น คือเสียงกระซิบแห่งความกังวล ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น คำตอบไม่ได้ซับซ้อนเลยครับ มันคือจิตวิทยามวลชน เมื่อนักลงทุนรายใหญ่ สถาบันการเงิน กองทุนทั่วโลก เริ่มรู้สึกว่าเศรษฐกิจในอีก 1-2 ปีข้างหน้าจะย่ำแย่ พวกเขาจะทำอะไร พวกเขาจะหวาดกลัว และความกลัวจะบงการให้พวกเขาวิ่งหนีจากความเสี่ยงในระยะสั้น แล้วไปซุกตัวอยู่ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดเท่าที่จะหาได้ นั่นก็คือพันธบัตรรัฐบาลระยะยาว เหมือนเวลาเราเห็นเค้าลางพายุ เราจะรีบวิ่งเข้าบ้าน ปิดประตูลงกลอนให้แน่นหนาที่สุด ทุกคนแห่กันไปซื้อพันธบัตรระยะยาวทำให้ราคาของมันสูงขึ้น และเมื่อราคาสูงขึ้น กฎของตลาดก็จะทำงาน ผลตอบแทนหรือยิวของมันก็จะลดต่ำลงสวนทางกัน ในขณะเดียวกันในระยะสั้นความต้องการเงินกู้ยังมีอยู่ แต่ความเชื่อมั่นไม่มี ธนาคารกลางอาจกำลังขึ้นดอกเบี้ยเพื่อสู้กับเงินเฟ้อทำให้ผลตอบแทนระยะสั้นยังคงสูงอยู่ ภาพที่เกิดขึ้นจึงบิดเบี้ยว ผลตอบแทนระยะสั้นสูงกว่าระยะยาว ความน่าจะเป็นของเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession ในอีก 6-18 เดือนข้างหน้าก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญ InvertedYieldCurve ไม่ใช่ลูกแก้วพยากรณ์ที่แม่นยำ 100%แต่มันคือเงาสะท้อนของความกลัวที่จับต้องได้ของผู้เล่นรายใหญ่ในตลาด มันคือเสียงสะท้อนจากหัวใจของระบบการเงินที่กำลังเต้นผิดจังหวะ แล้วเราคนธรรมดาจะทำอะไรกับเสียงกระซิบนี้ได้ หลายคนอาจตื่นตระหนก คิดจะเทขายทุกอย่างแล้วหนีออกจากตลาด แต่พี่เลี้ยงการเงินคนนี้อยากจะบอกคุณว่านั่นไม่ใช่คำตอบ สัญญาณนี้ไม่ใช่คำพิพากษา แต่มันคือสัญญาณเตือน มันคือเสียงนาฬิกาปลุกให้เราตื่นขึ้นมาสำรวจความแข็งแกร่งทางการเงินของตัวเอง เหมือนธรรมชาติส่งสัญญาณเตือนก่อนเข้าสู่ฤดูหนาว นี่คือเวลาที่เราต้องกลับมาถามตัวเอง เรามีเงินสำรองฉุกเฉินมากพอที่จะอยู่รอดในวันที่พายุเข้าหรือเปล่า หนี้สินที่เรามันหนักเกินไปหรือเปล่า การลงทุนของเรากระจายความเสี่ยงได้ดีพอแล้วหรือยัง เรามีทักษะอะไรบ้างที่จะสร้างรายได้เพิ่มในวันที่รายได้หลักอาจสั่นคลอน ในฤดูหนาวที่เยือกเย็นที่สุด คือเวลาที่ดีที่สุดในการลับขวานและก่อกองไฟให้ตัวเอง วิกฤตไม่ได้มาเพื่อทำลายล้างเราเสมอไป แต่มันมาเพื่อคัดกรอง เพื่อทดสอบ และเพื่อมอบโอกาสให้กับคนที่เตรียมพร้อม ในขณะที่ทุกคนหวาดกลัว คือช่วงเวลาที่สินทรัพย์ดีๆ อาจมีราคาถูกลงอย่างไม่น่าเชื่อ ในขณะที่ทุกคนหยุดนิ่ง คือช่วงเวลาที่เราจะได้พัฒนาตัวเองให้ก้าวกระโดด จงฟังเสียงกระซิบนั้น แต่อย่าปล่อยให้มันกลายเป็นความกลัวที่ทำให้คุณเป็นอัมพาต จงใช้มันเป็นแรงผลักดันให้คุณสร้างรากฐานที่มั่นคงขึ้นกว่าเดิม แล้วคุณล่ะครับ เมื่อได้ยินเสียงกระซิบแห่งความเงียบนั้น คุณจะเลือกที่จะกลัว หรือจะเลือกที่จะเตรียมพร้อม